พามาดูสีเขียวนะคะ ดูแล้วสดชื่นค่ะ เบิ่งแล้วสดชื่น ถ้าคุณครูบินบอกผิดว่าต้นอิหยังกะเมนมาบอกแหน่เด้อค่ะว่าต้นอิหยังนะคะ ว่าไอ้ต้นหยังก็ ต้นกระจก บางเทื่ออาจสิพูดผิดนะคะ พูดผิดไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวถอยหลังขึ้นข้างบนก่อนนะคะ นั่นก็ต้นแก้วมังกรค่ะ เป็นหน่วยแล้วก็มีค่ะ แดงๆก็มีค่ะ ลูกแดงๆนะคะ พามาดูบรรยากาศสดชื่น สีเขียวสดชื่น ถ้าคุณครูบินบอกผิดว่าต้นอิหยังกะเมนมาบอกแหน่เด้อค่ะว่าต้นอิหยังนะคะ นั่นก็ต้นแก้วมังกรค่ะ เป็นหน่วยแล้วก็มีค่ะ แดงๆก็มีค่ะ ลูกแดงๆนะคะ ต้น ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่รับชม พามาดูสีเขียวนะคะ ดูแล้วสดชื่นค่ะ เบิ่งแล้วสดชื่น นั่นก็ต้นแก้วมังกรค่ะ เป็นหน่วยแล้วก็มีค่ะ แดงๆก็มีค่ะ ลูกแดงๆนะคะ อยู่บ้านนะคะ ไปอยู่บ้านค่ะ อันนี้กำลังบานค่ะ อันนี้กำลังเป็น บางเทื่ออาจสิพูดผิดนะคะ พูดผิดไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวถอยหลังขึ้นข้างบนก่อนนะคะ ตูมดอกน้อยๆค่ะ มื้อนี้ก็คงจะอาจจะบานมื้ออื่นค่ะ อันนี้สิบานมื้อนี้นะคะ เข้าท่าอยู่เด้เนาะค่ะ นะคะ บ้านนะคะ หน้าบ้านก็ประมาณนี้แหละค่ะ นะคะ อันนี้ปลูกคุณนายตื่นสายกำลังออกดอก ดอกกำลังสิบานเลยค่ะ กำลังจะบานนะคะนี่นะคะ นะคะ พื้นที่หญ้าก็เป็นสีเขียวค่ะ ว่าไอ้ต้นหยังก็ ต้นกระจก บางเทื่ออาจสิพูดผิดนะคะ พูดผิดไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวถอยหลังขึ้นข้างบนก่อนนะคะ จนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ ตูมดอกน้อยๆค่ะ มื้อนี้ก็คงจะอาจจะบานมื้ออื่นค่ะ อันนี้สิบานมื้อนี้นะคะ เข้าท่าอยู่เด้เนาะค่ะ นะคะ พามาดูสีเขียวนะคะ ดูแล้วสดชื่นค่ะ เบิ่งแล้วสดชื่น อันนี้ก็สิต้นใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะ บางเทื่ออาจสิพูดผิดนะคะ พูดผิดไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวถอยหลังขึ้นข้างบนก่อนนะคะ บน ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่รับชม พามาดูบรรยากาศสดชื่น สีเขียวสดชื่น ปลูกเข้ากันได้เมือง อันนั้นของงัวเพิ่น อันนั้นพู้นนะคะ สายๆ เดี๋ยวสิพาออกไปเมืองต้นผักขานะคะ ฟากถนนหน้าบ้านก็จะเป็นทุ่งนาเขียวขจีเลยค่ะ บรรยากาศสดชื่นค่ะ สดชื่นนะคะ รับลมเย็นๆ ตอนเช้า พามาดูที่สบายตานะคะ มื้อนี้ก็ได้หยุดนะคะ ได้หยุด สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พามาดูนะคะ ดูบรรยากาศ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พามาดูนะคะ ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ อันนี้ปลูกได้แต่สายกำลังออกดอก พามาดูบรรยากาศสดชื่น สีเขียวสดชื่น พามาดูที่สบายตานะคะ มื้อนี้ก็ได้หยุดนะคะ ได้หยุดค่ะ อันนี้ก็ต้นแก้วมังกรค่ะ เป็นหน่วยแล้วก็มีค่ะ แดงๆ ก็มีค่ะ ลูกแดงๆ นะคะ หญ้าเพิ่นก็ตัดแล้วเด้อค่ะนี่ ตัดได้อาทิตย์หนึ่งยาวเร็วๆ ค่ะ หญ้ายาวเร็วค่ะ ดูจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ พามาดูที่สบายตานะคะ มื้อนี้ก็ได้หยุดนะคะ ได้หยุดเร็วคักแน่ บ่ธรรมดาเลยค่ะ ยาวคักแน่ ขนาดพู้นค่ะ ฟากถนนไป เร็วคักแน่ บ่ธรรมดาเลยค่ะ ยาวคักแน่ ขนาดพู้นค่ะ ฟากถนนไป พามาดูสีเขียวนะคะ ดูแล้วสดชื่นค่ะ เบิ่งแล้วสดชื่น กำลังสิบานเลยค่ะ กำลังจะบานนะคะนี่นะคะ นะคะ พื้นที่หญ้าจะเป็นสีเขียวค่ะ ถ้าคุณครูบินบอกผิดว่าต้นอิหยังกะเม้นมาบอกแหน่เด้อค่ะว่าต้นอิหยังนะคะ บ้านนะคะ หน้าบ้านก็ ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ อันนี้ปลูกนายเตียงสายกำลังออกดอก ดอกตูมดอกน้อยๆค่ะ มื้อนี้ก็คงจะ อาจจะบานมื้ออื่นค่ะ อันนี้สิบานมื้อนี้นะคะ เขาทาอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้นแก้วมังกรค่ะ เป็นหน่วยแล้วก็มีค่ะ แดงๆก็มีค่ะ ลูกแดงๆนะคะ หญ้าเพิ่นก็ตัดแล้วเด้อค่ะนี่ ตัดได้อาทิตย์หนึ่งยาวเร็วๆค่ะหญ้ายาวเร็วค่ะนะคะ อยู่บ้านนะคะไปอยู่บ้าน ค่ะ อันนี้กำลังบานค่ะ อันนี้กำลังเป็น ชมวิวข้างบนฟากถนนหน้าบ้านก็จะเป็นทุ่งนาเขียวขจีเลยค่ะ บรรยากาศสดชื่นค่ะสดชื่น นะคะรับลมเย็นๆตอนเช้า บางเทื่ออาจจะพูดผิดนะคะพูดผิดไปก็ได้นะคะเดี๋ยวถอยหลังขึ้น ข้างบนก่อนนะคะ บ้านนะคะ หน้าบ้านก็ ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ อันนี้ปลูกนายเตียงสายกำลังออกดอก ดอก อันนี้ก็สิต้นใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะ จูมดอกน้อยๆค่ะ มื้อนี้ก็คงจะ อาจจะบานมื้ออื่นค่ะ อันนี้สิบานมื้อนี้นะคะ เขาทาอยู่ด้วยนะคะหรือชะอมนะคะที่ปลูกไว้ ดูจนจบนะคะขอบคุณค่ะ ถ้าคุณครูบินบอกผิดว่าต้นเอียงกะ เมนมาบอกในเด้อค่ะว่าต้นเอียงนะคะ หญ้าเพิ่นก็ตัดแล้วเด้อค่ะนี่ ตัดได้อาทิตย์หนึ่งยาวเร็วๆค่ะหญ้ายาวเร็วค่ะนะคะ อันนี้ก็สิต้นใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะ ต้น ค่ะขอบคุณเด้อค่ะ ที่รับชมกำลังสิบานเลยค่ะกำลังจะบานนะคะนี่นะคะ เริ่มที่หญ้าจะเป็นสีเขียวค่ะ นะคะ หน้าบ้านก็ ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ อันนี้ปลูกนายเตียงสายกำลังออกดอก ดอกพามาดูบรรยากาศสดชื่นสีเขียวสดชื่น อันนั้นก็ นี่ก็ต้นแก้วมังกรค่ะ เป็นหน่วยแล้วก็มีค่ะ แดงๆก็มีค่ะ ลูกแดงๆนะคะ ว่า ไอ้ต้นหยังก็ ต้นกระจก พามาดูบรรยากาศสดชื่น สีเขียวสดชื่น หรือชะอมนะคะ ที่ปลูกไว้ หรือชะอมนะคะ ที่ปลูกไว้ อันนี้ก็สิต้นใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะ อยู่บ้านนะคะ ไปอยู่บ้าน อันนี้กำลังบานค่ะ อันนี้กำลังเป็น